วันนี้จะ มาปลูกผักแขยงในกระถางนะคะ นี่ก็จะเป็นผักแขยงที่ซื้อมาจากตลาดค่ะ ก็จะปลูกเลยไม่แช่น้ำนะคะ ใช้กระถางบัวปลูก กระถางบัวนี้ไม่มีรูนะคะ
เพราะว่าผักแขยงถ้าเกิดตามท้องนานี่จะอยู่ในบริเวณที่มีน้ำขังนะคะ และนาข้าวสมัยนี้ก็มีแต่สารเคมีนะคะ ดังนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปเก็บผักแขยงในนาข้าวกิน สิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องมาปลูกเองค่ะ ปลูกใส่กระถางไว้ที่บ้านเลย เพราะว่าผักแขยงเป็นผักที่ปลูกง่าย ปลูกไม่ยากนะคะ ปลูกแค่เดือนเดียวก็ได้กินแล้ว ผักแขยงเป็นผักที่มีกลิ่นฉุน จึงช่วยให้เจริญอาหารและป้องกันเส้นเลือดตีบตันด้วยค่ะ นอกจากนี้ผักแขยงยังใช้เป็นยาลดไข้ได้ด้วยนะคะ การกินผักแขยงก็กินทั้งใบทั้งลำต้นและดอกเลยค่ะ ผักแขยงนำมากินสดๆกับน้ำพริกกับลาบได้ หรือว่านำมาประกอบอาหารอย่างเช่นนำมาใส่อ่อมกบอ่อมเขียดอ่อมปลา หรือว่านำมา แกงใส่หน่อไม้ ผักแขยงมีกลิ่นฉุนและหอม แล้วก็ดับกลิ่นคาวได้ดีค่ะ เราไปดูวิธีการปลูกผักแขยงกันนะคะ ปลูกผักแขยงใส่กระถางเพื่อให้มีผักแขยงไว้กินตลอดทั้งปีค่ะ และนี่ก็จะเป็นกระถางบัวเก่านะคะ จะนำกระถางบัวเก่าตัวนี้มาปลูกไม่มีรูค่ะ แล้วก็ใช้ดินที่ใต้ต้นกล้วยนะคะมาปลูก ก็นำมาปลูกเลยไม่ผสมอะไร เพราะดินใต้ต้นกล้วยนั้นผ่านการหมักมาจากใบไม้ใบหญ้าแล้วค่ะ นำดินใส่กระถางให้เหลือขอบกระถางไว้ประมาณ สองถึงสาม นิ้วค่ะ เทน้ำใส่กระถางบัวให้ดินอุ้มน้ำค่ะ ก็นำผักแขยงมาปลูกเลยนะคะ ไม่ต้องแช่น้ำก็ได้ผักแขยงเกิดง่าย ถ้า เอฟ ซี ได้ต้นพันธุ์ผักแขยงมาน้อยนะคะ ให้ปลูกแบบนอนแบบนี้ เพราะว่าต้นของผักแขยงจะแตกขึ้นมาตามปล้องค่ะ จะแตกยอดขึ้นมาตามปล้องของผักแขยงนะคะ แต่แม่มะลิซ้อนมีต้นพันธุ์ของผักขยงเยอะค่ะ ก็จะปลูกแบบแนวตั้งเลย ก็จะปลูกแบบแนวนอนให้ดูสองต้นนะคะ ผักขยงเป็นผักที่ไม่ชอบแดดจัด ดังนั้นจึงวางกระถางไว้บริเวณแสงแดดรำไรค่ะ หรือว่าให้โดนแดดแค่ครึ่งวัน ผักขยงเป็นผักที่ชอบน้ำแฉะๆค่ะ เนี่ยให้แฉะน้ำให้แฉะอยู่ในระดับนี้ ถ้าให้ขังสูงมากก็ไม่ดี เดี๋ยวจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย ให้แฉะแบบนี้ก็พอ ให้แฉะอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็แฉะอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่ากระถางไม่มีรูระบายน้ำออก ใช้กระถางบัวปลูกค่ะการให้ปุ๋ยนะคะ ถ้าเราปลูกได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ เราก็ให้ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ได้แล้วแต่มี ผักขยงเป็นผักที่ไม่มีศัตรูพืชและแมลงรบกวนค่ะ เพราะว่ามีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว จะมีเฉพาะโรคเชื้อรา โคนต้นเน่ารากเน่านะคะ เราก็ป้องกันเชื้อราด้วยการรดด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยค่ะ อัตราส่วนการใช้ สอง ช้อนกาแฟต่อน้ำ ห้า ลิตร รดทุกๆ เจ็ด หรือ สิบ วันค่ะ นับจากวันนี้ไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เราก็จะมีผักขยงปลอดสารพิษไว้กินที่บ้านแล้ว แล้วก็มีไว้กินตลอดทั้งปี เราก็ขยายปลูกสักสองกระถาง สามกระถาง เดี๋ยวถ้าผักขยงโตเต็มที่แล้วแม่มะลิซ้อนก็จะอัพคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ สุดท้ายนี้แม่มะลิซ้อนก็ขอฝากสินค้าที่ร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ จะแนบรายละเอียดไว้ด้านล่าง ก็จะมีน้ำหมักปลาทะเล จุลินทรีย์หน่อกล้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช ต้นมะตูมแขก ต้นผักหวานบ้าน แล้วก็ชะอมหน่อกุ้ยช่าย และอีกเยอะๆมากมายนะคะ เป็นสิบๆอย่างเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมพี่ เสียงนี้คือสาวบ้านนา พร่ำเพรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลา รอคอย คอยเช้า คอยเย็น ไม่เห็น สักหน่อย ปีเคลื่อน เดือนคล้อย รักเอ๋ยมารอยรักเอ๋ยมารอยเล่มไกล อีกเมื่อไรรักจะคืนรื่นรม ตะแบกบานแล้วร่วง สีม่วง ที่พี่ชื่นชม รีดริม ระงม